เฮ้ย ร้อนก็ร้อนอากาศนี่ เฮ้ยอุณหภูมินี่โอ้ย เดี๋ยวกลับไปบ้านไปตากแอร์ก่อนดีกว่า ปี๊บ โอ้ ทำไมมันช่างเย็นขนาดนี้ เหมือนจีนด้วย โอ้ยเย็นจังเลย โอเคนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับซูชั่น roblox orawan อีกแล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อคลิปนึกว่าตัดต่ออีกแล้ว ก็คือวันนี้นะคะเราจะพามาสอนทำแอร์นะคะนี่ แอร์แบบพวกนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนทำนะคะว่า วิธีการทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ นี่นะคะการเตรียมนะก็ให้ทำกันภายประมาณ6นะคะ เท่าไหร่ก็ได้เนาะ อันนี้เราทำเป็น6แล้ว4บล็อกขึ้นไปนะคะ โอเคนะคะ เตรียมบล็อกทอสนะคะ บันไดทอสนะคะ แล้วก็ อะไรนั่นแหละ คืออะไรนั่นแหละจำไม่ได้นะคะ มันสามารถทำเป็นแอร์ได้ที่วางของอะไรนั่นแหละ ตกแต่งของนะคะ แล้วก็ มันไม่รู้อะไรนั่นแหละช่างมันเถอะ เพราะจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ไม่ค่อยเล่น แล้วก็ สวีทนะคะ แล้วก็ พวกปุ่มธนูนะคะ แล้วก็อะไรนะ โอ๊ย ช่างมันเถอะ โอเคนะคะ ให้เรานะคะ อุ๊ย ไม่ใช่ ให้เรานะคะทุบไปตรงนี้นะคะ ประมาณ3บล็อก เนาะ แล้วให้เรานะคะทำเป็นรูปร่างแอร์นะคะ ตึ๊ด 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 นี่นะคะ ก็ทำเป็นรูปร่างแอร์แล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาทำแบบนี้ต่อนะคะ ใช่ ลืมตัวไปให้เตรียมเป็นไข่ด้วยนะคะ ไข่หมูนะคะ แต่กรุณาอย่าเปิดโหมดมีผีนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะมาเสกอยู่ที่บ้านเรานะ อันนี้ก็ไม่ต้องปรับโหมดมีผีนะคะ ก็ให้เราทุบตรงนี้ไปนะคะ ใครดูไม่ทันก็ค่อยดูย้อนหลังนะคะ ต่อไปให้พวกเรานั่งนะคะ เพราะตอนนี้เราต้องทำเร็วมากเลย เพราะตอนนี้รู้อยู่มันไม่ค่อยดึกเท่าไหร่ก็นี่เนาะ ต่อไปนะคะก็คือว่าอย่าปรับโหมดมีผีเด็ดขาดนะคะ เพราะจะได้นี้ ต่อไปนี้ค่ะประมาณ3บล็อก 1 2 3 นะคะ แล้วก็วางตรงนี้ต่อเนาะ แล้วก็มาทำตรงนี้ต่อนะคะ จึ๊บ นะคะทำแบบพวกนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ครบ3นะคะ วางบล็อกอันนี้เราก็ทำอันนี้ต่อ ต่อไปก็ใช้อันนี้นะคะ ตึ๊ด นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราทำแบบนี้ นี่มันจะได้แบบนี้นะคะ โอ้ยรำคาญเสียง ต่อไปนะคะ ให้พวกเราทำแบบนี้ต่อ1นะคะ แล้วก็ตรงนี้ต่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้นะคะ ใช่ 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 1นะคะ 2 3 เอ้ย ไม่ใช่ ตอนนี้3แล้วเนาะ โอเค นั้นเรามาถึงตรงนี้ก่อนนะคะ เว้นไปอีก1บล็อกนะคะ ตรงนี้นะ เราก็มาใส่ตรงนี้นะคะ เราก็เรียงไปเห็นไหม ก็ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ ใช่เปล่า ใช่นะคะ จะทำแบบไหนก็ได้เนาะ แต่เราจะทำแบบพวกนี้นะคะ สไตล์อะไรไม่รู้ ต่อไปนะคะ ให้พวกเราดูปุ่มนะคะ ถูไปดูปุ่มมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ทำแบบนี้นะ แล้วเราก็มาค่ะ ตกแต่ง เดี๋ยวเราหาก่อนนะคะ ปึ๊บ ตึ๊ด นี่นะคะ ใช้ไข่แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ตกแต่งแบบไหนก็ได้เนาะ ตึ๊ด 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 นี่นะคะ ได้แล้วก็ได้หรือเปล่า จริงหรือเปล่า เอา ใช่ใช่ใช่ลืม โห ว่าเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งทุกคน ถ้าสมมติมันไม่ได้เปิดนะคะ พวกเราก็ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้เห็นปะ แอร์มันก็เปิดมา แล้วก็ปิด ปิดนะคะ เห็นไหม ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแอร์นะ นี่ดูไหม แถม มันแบบสมจริงมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็สอนสร้างแบบมีแอร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็อย่าลืมให้ถึง 200 ซับเร็วๆนะคะ จะได้แจกไลน์นะคะ โอเคนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆต่อให้พวกเรานะ บ๊ายบาย